รู้หรือไม่เทคนิคการเพาะเมล็ดแตงโมไร้เมล็ดให้งอกดีสม่ำเสมอง่ายนิดเดียว สวัสดีครับพบกับผมมาร์คจิรายุทธนะครับในรายการรู้หรือไม่รายการที่จะเผยเคล็ดไม่ลับนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานีวิจัยและพัฒนาพันธุ์พืชจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับแตงโมไร้เมล็ดนะครับ และวันนี้นะครับมาก็มีกูรูที่จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับแตงโมไร้เมล็ดนะครับนั่นก็คือพี่ชบาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชบานะคะเป็นนักปรับปรุงพันธุ์พืชประจำสถานีกาญจนบุรีค่ะ
พี่ชบาครับคำถามแรกเลยที่มาร์กอยากจะถามตัวแตงโมมีเมล็ดกับแตงโมไร้เมล็ดเนี่ยครับมันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนอกจากตัวเมล็ดนะครับ
อ๋อนอกจากตัวมีเมล็ดกับไม่มีเมล็ดที่เราเห็นในท้องตลาดส่วนใหญ่เราก็จะไปเห็นเป็น สองเอ็กซ์ ที่เป็นมีเมล็ดใช่ไหมคะส่วนแตงโมไร้เมล็ดเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าไม่มีเมล็ดซะทีเดียวแต่ว่ามีเมล็ดน้อยหรือว่าในท้องตลาดที่เรารับได้อะมันก็จะมีประมาณห้าเมล็ด หนึ่งถึงห้า เมล็ดต่อผลอันนี้ก็คือยังถือว่าเป็นแตงโมไร้เมล็ดอยู่เพราะว่าโดยธรรมชาติอ่ะมีโอกาสเกิดขึ้นได้สำหรับอีกข้อแตกต่างหนึ่งของแตงโมไร้เมล็ดนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของความงอกความแข็งแรงเนื่องจากว่าเทคนิคการปรับปรุงพันธุ์แตงโมธรรมดาและแตงโมไร้เมล็ดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่ทำให้ความงอกและความแข็งแรงของแตงโมไร้เมล็ดทุกสายพันธุ์บนโลกนี้นะคะมีความงอกความแข็งแรงต่ำกว่าแตงโมทั่วไปค่ะ
เดี๋ยวพี่ชบา ไปสอนมาร์กหน่อยได้ไหมครับว่าวิธีการเพาะเนี่ยมันจะมีขั้นตอนการเพาะยังไงบ้าง
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอ้พี่ชบาก็เตรียมอุปกรณ์ให้เราแล้วนะครับผมพี่ชบาครับเดี๋ยวรบกวน
ค่ะ
ช่วยสอนมาร์กหน่อยนะครับว่ามันมีวิธีการเพาะยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับขั้นตอนการเพาะกล้านะคะอันดับแรกเราก็จะต้องมีถาดซึ่งถาดในการเพาะต้นกล้าของแตงโมไร้เมล็ดเนี่ยเราจะแนะนำเป็นถาดห้าสิบหลุมซึ่งจะเป็นขนาดที่เหมาะสมที่สุดเพราะว่าอย่างแตงโมไร้เมล็ดเนี่ยต้นกล้าเขาจะใหญ่กว่าแตงโมปกติ
ครับ อืม
แล้วทีเนี้ยกระเป๋อตรงเนี้ยจะเป็นกระเป๋อที่ใหญ่กว่าทั่วไปจะทำให้ต้นกล้าที่ได้เนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์เพื่อพร้อมที่จะย้ายลงแปลงโดยขั้นตอนของการเพาะเนี่ยเราจะใช้พีทมอสซึ่งก่อนที่เราจะเอาพีทมอสมากรอกในถาดเพาะกล้านี้เราได้ทำการให้ความชื้นของพีทมอสให้มีความชื้นพอหมาด
อืม
นะคะไม่แฉะนะคะแล้วก็กรอกลงไปแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำหลุมแล้วก็สามารถหยอดเมล็ดได้เลยค่ะ
อืม อื ม ขั้นตอนต่อไปนี้เป็นยังไงนะครับ
งั้น เราก็มาหยอดเมล็ดลงในถาดเพาะกล้าได้เลยเราก็จะทำเป็นหลุม
อ๋อเป็นหลุมอย่างนี้
เจาะหลุมลงไปประมาณเศษสามส่วนสี่ของเมล็ดในความลึกของเมล็ดนะคะหรือทั่วไปก็คือประมาณหนึ่งข้อมือแล้วเราก็สามารถหยอดเมล็ดลงไปได้เลยแล้วก็กลบด้วยพีทมอสอีกทีหนึ่งประมาณนี้
อืม พี่ชบาครับอันเนี้ยเราสามารถแบบดูได้ยังไงบ้างว่าตัวไหน seedless ตัวไหนไม่ใช่ seedless
อ่า สำหรับการดูนะมันจะแตกต่างกันตั้งแต่ลักษณะของเมล็ดทรงเมล็ดตัวเมล็ดธรรมดาเนี่ยจะเป็นเมล็ดเล็กปลายจมูกเมล็ดเนี่ยมันจะเล็กแหลมในขณะที่แตงโมไร้เมล็ดน่ะมันจะเมล็ดอ้วนแล้วก็ใหญ่กว่าซึ่งในในลักษณะของ seed coat เขาเนี่ยจะมีจีบเราเรียกจีบเนาะหรือถ้าดูทั่วไปก็คือเหมือนเมล็ดมันแตกๆเป็นจีบๆประมาณนี้
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ชบาต่อไปครับเราต้องรดน้ำต่อไหมครับผม
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงเลยค่ะเราจะไม่รดน้ำอีกแล้วเพราะว่าเราให้พีทมอสมีความชื้นแล้วหลังจากที่เราหยอดเมล็ดเสร็จเนี่ยความชื้นเท่านี้เพียงพอแล้วเราก็จะนำถาดเนี้ยเข้าไปบ่มในห้อง
อืม
incubator หรือถ้าเป็นเกษตรกรทั่วไปเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆเลยก็คือใช้พลาสติกใสเนี่ยคลุมเพื่อให้ มีความร้อนกระตุ้นการงอกของเมล็ดได้เลยค่ะ
ครับพี่ชบามาร์คสงสัยนิดนึงครับผมไอตัวห้อง incubator เนี่ยครับมันคือห้องอะไรอะครับพี่ชบา
อ๋อ อันนี้ก็คือเราจะเป็นห้องที่สำหรับใช้บ่มเมล็ดหลังจากเราเพาะกล้าเมื่อกี้เลย แล้วทีเนี้ยในห้อง incubator เนี่ยเราจะสามารถควบคุมอุณหภูมิความชื้นได้ ซึ่ง อุณหภูมิกับความชื้นที่เหมาะในการกระตุ้นให้เมล็ดเรางอกสม่ำเสมอ
อืม
แล้วก็แข็งแรงเนี่ยก็คือจะตั้งที่อุณหภูมิ สามสิบ องศา ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศา แล้วก็ความชื้น เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนี่ยนะคะหลังจากที่เราบ่มในห้อง incubator สองคืน เราก็จะสามารถเอาถาดเนี้ยไปวางในโรงเพาะกล้าแล้วก็รดน้ำอนุบาลปกติได้เลยค่ะ
อืม